คลิปวิดีโอประกอบกิจกรรม วันต่อต้านยาเสพติดโลก ผู้สอน นายวัลลภ ก่ำคูณ ครูโรงเรียนวัดสุขบุญฑริการาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนรู้ถึงความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลก และรู้ถึงโทษ พิษภัย และการป้องกันยาเสพติด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูนัทนะครับ หรือครูวรลบกำคูณ ผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนวัดสุขบุญธริการาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต2นะครับสำหรับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอพิเศษนะครับ เกี่ยวกับวันสำคัญระดับโลก นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่า วันสำคัญระดับโลกในวันนี้คือวันอะไร ลองทายกันมาสิ นะครับ วันที่ทุกวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี นอกจากเป็นวันสำคัญก็คือวันสุนทรภู่แล้ว ยังมีวันสำคัญอีกหนึ่งวัน ก็คือวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ นี่ครับตามป้าย วันที่ 26 มิถุนายนนะครับ วันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ ทางโรงเรียนเห็นความสำคัญในวันนี้นะครับ จึงจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นถึงความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะไปรับชมนะครับวิดีโอนักเรียนต้องมาทำความรู้จักประวัตินะครับ ของวันสำคัญในวันนี้ก็คือวันต่อต้านยาเสพติดโลกเดี๋ยวเราไปดูประวัติกันก่อนนะครับ ตามคลิปนี้เลย
นะครับสำหรับความเป็นมาของวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ มีอยู่ว่าการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยการใช้ยาในทางที่ผิด และการลักลอบใช้ยาเสพติด ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 มิถุนายน 2530 ที่ประชุมได้มีมติให้เสนอ สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ขอให้กำหนดวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก องค์การสหประชาชาติได้มีมติเห็นชอบในข้อเสนอดังกล่าว ซึ่งประเทศไทยได้แสดงเจตนารมณ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยการจัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดเป็นประจำเสมอมา เพื่อเป็นการย้ำเตือนให้ประชาชนไทย เกิดความตระหนักว่ายาเสพติดเป็นปัญหาของคนไทยทั้งชาติที่ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไข ภาพต่อไปนะครับ สารเสพติดคืออะไรนะครับ คือสารเคมีหรือวัตถุใดๆ เมื่อเสพเข้าร่างกาย ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม แล้วทำให้ต้องการเสพอีกโดยเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ภาพต่อไปนะครับ อันตรายจากการใช้สารเสพติดมีหลายด้านเลยนะครับ ด้านแรกตัวผู้เสพนะครับ ตัวผู้เสพก็จะมีด้านร่างกาย ร่างกายจะทรุดโทรม สมองเสื่อม ความสามารถในการทำงานลดลง เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับทำให้เกิดโรคต่างๆ ส่วนทางด้านจิตใจนะครับ ก็จะชอบแยกตัวเป็นโรคซึมเศร้านะครับ คลุ้มคลั่งประสาทหลอน เหมือนในตามข่าวนะครับ ที่นักเรียนเคยเห็นนะครับ คนที่เสพยาเสพติดปริมาณมากๆนะครับ จะมีอาการคลุ้มคลั่งนะครับ แล้วก็ประสาทหลอนนะครับอันตรายต่อไปนะครับที่เกิดขึ้นในครอบครัวทำให้ครอบครัวเกิดปัญหาต่างๆ สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับ ในการบำบัดรักษาและเป็นภาระของคนในครอบครัวนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับ อันตรายที่เกิดขึ้นในสังคม เกิดปัญหาต่างๆ เช่น การลักขโมย เกิดปัญหาการขายบริการทางเพศ เป็นภาระของสังคมที่จะต้องช่วยกันบำบัดรักษานะครับอันนี้ก็คืออันตรายที่เกิดจากการใช้ยาเสพติดนะครับ ประเภทของยาเสพติด จำแนกตามการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะครับ อันแรกนะครับ กลุ่มแรกนะครับ แบบ ออกแบบกดประสาทนะครับ เช่นฟิน มอร์ฟีน เฮโรอีน หรือยานอนหลับนะครับ ส่วนประเภทที่2เป็นประเภทกระตุ้นประสาทนะครับ ก็จะเป็นจำพวกยาบ้า ยาอี โคเคนนะครับ ต่อไปนะครับ คุณครูก็จะมีวิธี 9 วิธีพิชิตใจ แน่แค่ไหนก็ไม่กลับไปใช้ยาเสพติดนะครับ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะนะครับ จะได้นักเรียนจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับยาเสพติดนะครับ อันที่ 1 อยู่ให้ห่างจากคนที่ยังใช้สารเสพติดอยู่นะครับ อันที่ 2 หลีกเลี่ยงสถานที่สุ่มเสี่ยง อันที่ 3 เปลี่ยนความคิดเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น อันที่ 4 ปฏิเสธให้เป็นนะครับ ชีวิตก็จะง่ายขึ้นเยอะ อันนี้ข้อนี้สำคัญนะครับ อันที่ 5 หยุดคิดลบชีวิตก็โอเค นะครับ อันที่ 6 ใช้สติมองปัญหา แล้วจะเจอทางออกนะครับ อันที่ 7 เพิ่มคุณค่าเพราะเรามีค่ายิ่งกว่าที่คิดนะครับ ข้อที่ 8 ใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์นะครับ ข้อที่ 9 รายงานตัวต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ อันนี้จะเป็น 9 วิธีนะครับ พิชิตใจตัวเองนะครับ แน่แค่ไหนก็ไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
เป็นไงบ้างครับ นักเรียนได้รู้ถึงประวัติความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลกแล้วเนาะแล้วก็ยังได้เรียนรู้ถึง โทษพิษภัยของยาเสพติดอีกนะครับ ต่อไปนะครับคุณครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมนะครับทำกิจกรรมกันนะครับ เกี่ยวกับวันต่อต้านยาเสพติดโลกก็คือนะครับ น้องๆนะครับป.1 ป.2 ป.3 นะครับ ให้นักเรียนนะครับ วาดรูประบายสีนะครับ ลงใส่กระดาษ A4 หรือสมุดวาดรูป ตามแบบบนหน้าจอนี้นะครับ เห็นหรือเปล่า หรือว่านักเรียนจะออกแบบเองก็ได้นะครับ ส่วนพี่ป.4 ป.5 ป.6 ให้นักเรียนทำแผนภาพความคิดนะครับ โดยการตอบคำถาม ตามแบบบนหน้าจอนี้ เห็นไหม นะครับ เห็นแล้วนะครับ นักเรียนสามารถออกแบบเองได้ หรือจะทำตามแบบที่คุณครูส่งให้ก็ได้นะครับ ส่วนน้องๆอนุบาลไม่ต้องเสียใจไปนะครับ คุณครูนัทมีกิจกรรมให้ร่วมเหมือนกันนะครับ เมื่อนักเรียนดูวิดีโอเสร็จ ให้น้องๆอนุบาลนะครับ วาดรูปเกี่ยวกับการรณรงค์ การต่อต้านยาเสพติด โดยความคิดของตัวเองไม่ต้องเลียนแบบใคร นะครับ และอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ นักเรียน ต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดแล้ว และอย่าลืมนักเรียนก็ต้องระวังพิษภัยของยาเสพติดด้วย นักเรียนต้องอยู่ห่างจากมันให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่ยาบ้า หรือยาเสพติดอื่นๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด สวัสดีครับ บ๊ายบาย